ใครจะมาเขาใหญ่ปักหมุดคลิปนี้ไว้เลย จะพาไปคาเฟ่เด่นๆ ในเวลาจำกัด ใจสุขที่แรกร้านไอศครีมโฮมเมดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสัตว์ป่าในเขาใหญ่ โดยชื่อเนี่ยเขาก็จะตั้งตามชื่อสัตว์เลย อย่างชาไทยเนี่ยเขาก็จะตั้งว่ารสหมาในที่มีส่วนผสมของชาไทยคิทแคทและก็บราวนี่แล้วก็ยังมีทองม้วนด้วย นอกจากจะเป็นร้านไอติมแล้วยังเป็นพื้นที่ให้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าที่เขาใหญ่ด้วย แล้วบอกเลยว่ามีไอติมรสชาติแปลกๆเพียบ อันนี้คือแค่น้ำจิ้มนะ รสชาติไอติมนี่คือต้องให้เขานะ
ตอนแรกก็คือสงสัยว่าไอติมแท่งหลักร้อยอะนะ
แต่พอกินเข้าไปแล้วบอกเลยว่าอยากซ้ำให้ครบทุกรสอะใครเคยกินรสไหนบ้างคอมเมนต์หน่อย คือถ้ามีโอกาสก็อยากไปซ้ำที่นี่อีก แลนด์มาร์คต่อไปพันดินคาเฟ่
คาเฟ่ที่เพิ่งสร้างไม่ถึง1 ปี แต่มีคนมาเยอะมาก
นอกจากจะเป็นคาเฟ่แล้ว ก็ยังเป็นรีสอร์ทด้วยให้ทุกคนมาพักก็ที่เนี่ยมีทั้งหมด3หลัง6ห้องน่ารักมาก คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ใครที่ยังไม่เคยนอนบ้านดินเปิดประสบการณ์ใหม่อย่าลืมมา มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะ แล้วก็ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำด้วยก็คือปั้นดิน
ข้อดีของบ้านดินก็คืออุณหภูมิข้างนอกกับข้างในนี่คือคนละเรื่องเลยทุกคน ที่สุดท้ายครามคาเฟ่เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลแล้วก็แบบผสมแบบ Japanese
แล้วก็เมนูกาแฟนี่ก็คือพรีเมียมมาก เพราะว่าเป็นกาแฟที่แบบ
มีทั้งเมล็ดไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วย ขนมก็คืออร่อยอย่างอันเนี้ยที่สั่งมา
ตอนแรกก็สั่งมาเพราะว่ามันอยู่ในไม้ไผ่
แต่พอกินเข้าไปอ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับเค้กธรรมดา ส่วนบรรยากาศบอกเลยว่าใครชอบสไตล์มูจิเนี่ยต้องให้เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันเงียบมากแล้วก็
ก็เหมาะแก่การแบบพักผ่อน
ดีไวบ์ดีสุดๆ อย่าพลาดอย่าพลาด ส่วนใครไม่รู้จะไปที่ไหนลองเซฟคลิปนี้ไว้นะ